ก็ช่าง นี้ฟาซอนจะสอนทำข้าวจี่นะคะ
โอเค
รสส้มค่ะ
ส้ม ว้า
ทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะ
ว ชุบแป้งทอดได้หรือเปล่าคะ
ไม่มีอะค่ะ
อ้าว
ส่วนนะคะ
ต่อไปจะไปทอดใช่ไหมคะ อ
จะทำหลากสีไปค่ะ
ืม นะคะ
ชุบไข่
เสร็จแล้วหนึ่งนะคะ
ต่อไปสิก็ได้เราไม่มีดินเราก็ใช้ เราไม่มีแป้งโดก็ใช้ดินเบาก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ
แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเหมือนข้าวจี่ค่ะ กินข้าวจี่ไหมคะ กินข้าวจี่ค่ะ เป็ดอยากกินข้าวจี่ไม่งั้นป้อนพี่เป็ดได้ ต้อง
โอเค
ทำสีดำนะคะสีที่ใช้ สีดำ จะว่า เหมือนรสโค้กเสียบไว้สีน้ำตาลถ้าไม่มีไม้ตะเกียบก็ใช้อันนี้ได้นะคะที่นวดแป้งโดและสีน้ำตาลแล้วไม่ ที่ไม่มีนวดอันนี้ฟาซอนขอว่า น้ำตาลเท จะเสียบเข้าไปลึกๆเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวชุบไข่ก็ไปทอดนะคะ แล้วก็วางค่ะสตรอเบอรี่ ทำแบบนี้ เอาไปทอดให้กรอบ ก็วางไว้ค่ะโดนสีอื่น
ต่อไปสีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็โพด
อ๋อ ชุบไข่ทอดหรือยังเอ่ย
ยาค่ะเพิ่มถ้ามันมีสี ชุบไข่นะคะ ไปทอดให้มันกรอบแล้วก็วางไว้ข้าวจี่รสอื่นๆมี
ว้า
รสก้อนเม ฆรสโค้กรสส้มรสสตรอเบอรี่รสข้าวโพดค่ะ
โอ
จะเปลี่ยนชื่อ้ก็ได้นะคะหรือว่ารสมะนาวตามใจเดี๋ยวจะเป็นมะนาวดีกว่าค่ะข้าวโพดมันไม่น่ากินมันชื่อแปลกๆ
โอเค
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอร่อยมากไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ โอ้โหฝีมือเรายอดเยี่ยมจัง พี่ฟ้าซอนทำเองค่ะ พี่ฟ้าซอนทำเองนะคะ พี่ฟ้าซอนทำเองค่ะ ทำเองอร่อยอร่อยแน่นอนบอกไว้ให้ค่ะ
โอเคค่ะ
แบบนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่บายบายพี่เป็ดสวัสดีค่ะ